ฝนตกแห้งคักเด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำไหลทอจนจนผู้ใดว่านเขาก็สิได้ว่านใหม่ล่ะปีนี้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจอีสานคนบ้านป่าครับผมมื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ มาเอาปลาซิวนะครับผมปลาซิวน้ำไหล โอ้ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นหัว เต็มเลยครับผม นี่ครับมองน้ำมันไหลมองน้ำมันไหลลงนะครับ อีกมองหนึ่งนะครับ ครับนี่อีกมองหนึ่งครับปลาซิวมันหนึ่งสิว่ายทวนน้ำมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจุดนี้ก่อนนะไปครับนี่ครับ สอนมาเมื่อกี้นะครับผมถือว่าได้หลายครับเขาสิสอนมองและเที่ยวกับพ่อนะครับนี่กำลังเลือกเอ่อสวาออกหรือขี้เงียครับ เลือกออกว่ามันปนไปกับปลาซิวก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวสอนแล้วก็สิพยายามตรงอีกครับ พอเราเฮ็ดไว้มื้อเช้านี้นะครับหลังจากสอนเสร็จครับก็สิมายามตรงครับพี่น้องพอเราเฮ็ดไว้มื้อเช้านี้ อืม ปลาซิวน้อยครับ ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เอาไปหมกเนาะพี่น้อง นี่นะ พอน้ำไหลปลาซิวมันสิออกจากหนองจากสาแล้วครับ อืม แตกสวดๆอยู่ หลายครับพี่น้อง มื้อคืนฝนตกแฮงครับ น้ำไหล ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ